โอเคมาทำคลิป จะไปฟาร์มแฟดให้ Yae Miko นะจ๊ะ แฟดอะไรวะกิลเดตดีแมนบอแมนเลย จะได้ Hyperbloom ด้วย นี่เนี่ย อันนี้แฟดอะไรเนี่ย ไม่คุ้มแฟด
เอาโอมาชิมดิ
อันนี้คือแฟดใครไม่ทราบไม่รู้เหมือนกัน ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
ว่าแซ่บหรือยัง เอว
โอเค เราจะไปฟาร์มแฟดให้น้องยาเอะมิโกะนะคะ
เออแซ่บบอ
จริงๆยาเอะเราใช้แฟดของใครวะฟูรินะมั้ง เดี๋ยวจะเอาแฟดฟูรินะเนี่ยไปให้ฟูรินะ แต่ต้องรอเก็บการันตี เพราะตอนนี้ก็มีการันตีนะคะ เพราะว่าหลุด rate ได้เรย่ามา 80 โล
โอ้โห ไอ้นี่ก็ไร้สาระ
เจ็บจี๊ดดึงใจ เราใส่โกลเด้นทูบ
เล่นแม่งเกมแต่เช้าอ่ะ
ให้กับยาเอมิโกะนะจ๊ะ
อ่ะลองชิมไหมแซ่บบอ
ส่วนพรสวรรค์ก็ตามนี้ ก็ไม่ได้แรงมาก
อ้าว
เพราะไม่ได้อวยเยอะ มาฉันไม่ได้อวยเธอหรอกนะยาเอมิโกะ
เอา มะนาวเข้าตู้เย็นไหมช่องฟิตอ่ะ
ฉันอวยชาสก้ามากกว่า ดูไหมชาสก้าฉันแหละ โอ้โห ชาสก้าก็ไม่ได้แรง ไม่แรงก็บ้าแล้วประจำตัวเลย อันนี้ก็เกือบรุเรตนะจ๊ะ แต่ก็ดีที่ช่วยนางชาสก้าไปทางเฮ้ยชาสก้าหูแหลมวะ เฮ้ยแต่น้องสวยนะ เจ๊สวย เจ๊ชาสก้าจุ๊บจุ๊บ <laughs> รักชาสก้า ก็บอกเลยไงว่าอวยชา
อ้าวกินข้าว
อันนี้ก็ Yae Miko เจ๊จิ้งจอกสาวของเรา ที่เล่นคู่กับน้องกันอยู่เขาควายหยอกเล่นหยอกเล่นเป็นกิเลนแหละ แต่น้องน่ารักอ่ะ <laughs> ชอบน้อง เบนเน็ตก็รูปหล่อ
อ้าว เสร็จแล้ว
นี่ไปโมแต่ขิงตัวละคร
แต่เช้ากินข้าว
เดี๋ยวขอทำคลิปก่อน มาทำคลิปก่อนแล้วกัน
แม่งไร้สาระ มันบอกหิวหิวหิวให้ฉันน่ะต้องมานั่งทำให้มันกิน
อุ๊ย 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 ลืมครับไหมนี่ ลืมครับเรซินต้องอัดเรซินใหม่อีกเลยกัน มาอัดเรซินใหม่ก่อนนะคะทุกคนก่อนที่จะไปลง
เอาโอมา
dungeon นะจ๊ะ อัดเรซินสักครู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราทำคลิปเสร็จจะไปกินข้าวแล้ว ช่องนี้ไม่อยากใส่ intro ค่ะ เพราะขี้เกียจป่าหรอก อย่าคลิปมันยาว ได้แค่2 เม็ดเองอ่ะ เบื่อแล้วฟาร์มเบนเน็ต
เออเดี๋ยว10 โมงอ่ะขอตังค์พ่อไปกินโรงเรียนนะ
มามะ
บอกก่อน มีตังค์แล้วนะหมก
คุมิคุมิ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปฟาร์มให้น้องเจยาเอะ
10 โมงก่อน
ยาเอะอายุเท่าไหร่ไม่รู้อะช่างมันเถอะ แต่ที่รู้คือนางแก่แน่ๆ ไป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 กิเด็ดดีม โอ้ยเจ้าสไลด์เป็นงูเลย ไปไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวจะแฟดโกลเด้นทูบเอาไว้ให้น้องฟูรีนาที่หลักนะคะ เทพน้ำที่ฉันอวย
โอไม่ดูให้เจอเหรอเขาขึ้นเขาเนี่ย
และอยากได้มาตั้งนาน จะเอ้ยตะเอียง
ขึ้นเขาไปแจกผ้าห่มเนี่ย
หรือว่าเราจะใช้วิธีการ
เห็นไหมล่ะเนี่ย
อย่าทดลอง damage พี่นิวหน่อยดิ
Thank you for permitting, no, inviting me to join you.
เธอลอง damage พี่นิวก่อนอุตส่าห์อัพชาร์จโจมตีเลเวล10
อ๋อไม่ใช่ฉันนะ
รอแป๊บนะจ๊ะทุกคน
รวยจริงๆเลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยอ๋อลืมไปต้องกินอาหารเดี๋ยวลองกินอาหารอัพดิ เอ้ยเราไม่มีตัว buff ว่ะขอใช้ตัว buff เป็นวิธีการ ความเสียหายน้ำแข็งกับ ความเสียหายน้ำไฟ โอเค
You are not welcome.
มันดันอะไรของมันวะ อุ๊ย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 แรงแรงเล่นแรงเหรอเล่นแรงเหรอเราอะ จะเอเล่นแรงเหรอจะเองจ้า โอ้โหอัตราขี้มาก ขี้ชิบเป้งเลยโอ้ อันติ อุ้ยแรงยาเอะแรง ใช้ชาร์จการดีกว่าวะ
Meet again.
ใช้ชาร์จการน่าจะเร็วกว่า อ๋อชำนาญ5ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเจ๊ยาเอจะกลายเป็นชำนาญ5แล้ว พี่หลูเขาแนะนำให้เราปั้นเป็นยาเอชำนาญ5ไอ้กิลเดตดีมเห็นเขาใช้กิลเดตดีมกันแล้วก็เลยจะเอาทำตาม เอาแบบอย่าง ไหนวะกิลเดตดีม โอ้ยเข็ม แฟตเกลือเกลือ เกลือจริงๆ อัตราขี้ความแรงขี้ไม่กล้าเปลี่ยนเลยวะนาฬิกา ล็อกเอาไว้ก่อนแล้วกันค่อยมาเปลี่ยน
Right now.
โอ้โหแรงนะเนี่ย 28,000พระเจ้าจอร์จ
Now you're testing my patience.
Fire in the hole!
Bow your head. The tides beckon.
แรงได้แค่นี้แหละพี่นิว จบมีเลสซิ่งแค่2เม็ด
งง งงจริงๆงง งงสายตาแตก
ป้องกันแหละ
งง
ชีวิต
งงงงงง
เดี๋ยวลองอัพชำนาญธาตุให้เจ๊ยาอีกก่อนดิ จะได้หรือเปล่า นาฬิกา
โอ้ย
เออสวยอัตราคิ เอองั้นเหรอวุ้ย เออหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยใส่นะจ๊ะ แฟดหมอไปเป็นไงบ้างลูก แย่แล้ว เอ้ย เกลือ แต่นี้ไม่เกลือนะ อยากใส่อยู่พอดี พอละ เรซิ่งหมดแล้ว ได้นาฬิกาชำนาญธาตุมาแค่อันเดียวเอง คุ้มอยู่มั้งนะ เดี๋ยวไปเก็บตัวเดี๋ยวไปเก็บแอปเปิลหน่อยแล้วกัน
โอมทำอะไร ถ้าไม่กินข้าวนะเดี๋ยวฉันจะไม่ให้โทรศัพท์แกหรอก
ยุ่งยาก
ไปละ
หาของ
หาอะไร
หาของ
หาอะไร
ฝนตกไม่ทั่วฟ้าด้วย
แล้วโกไม่ต้องบอกเลยว่าหาอะไรหาของ
โอเคไปค่ะทุกคนบ๊ายบาย ได้ไดกาชำนาญเข้ามาอันเดียวเอง คุ้มนะ ไปละบ๊ายบาย